สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักด์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักด์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะและวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาไปรู้จักกับโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งนะคะที่บอกว่าเป็นโครงการสำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำค่ะคนเราเนี่ยจะต้องมีน้ำนะคะในการใช้ในการดำรงชีวิตค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโครงการนี้มีความสำคัญขนาดไหนอย่างไรนะคะเป็นโครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคตำบลลำสินพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงค่ะและคนที่ดูแลโครงการอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะผู้อำนวยการโครงการชลประทานพัทลุงค่ะผอ.โอรานทองขาวเผือกสวัสดีค่ะผอ.
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องถามผอ.นิดนึงนะคะว่าแต่เดิมเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลำสินเนี่ยค่ะเขาได้รับความลำบากในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ยังไงบ้างคะ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยใช้น้ำจาก บ่อน้ำตื้นบ้างนะครับแล้วก็ บ่อน้ำลึกแล้วก็ บ่อบาดาล
อืม
นะฮะ ทีนี้แต่น้ำน้ำที่สูบขึ้นมาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นสนิมครับเครื่องเครื่องกรองน้ำนี่ก็ ไม่ไม่ไม่สามารถ กรองได้ได้ ได้ดีนะครับแล้วก็มีน้ำผิวดินตามลำห้วยธรรมชาติบ้างแต่มีเรื่องตะกอนขุ่นในช่วงฤดูฝนนะฮะแล้วก็ในช่วงฤดูแล้งก็น้ำก็
ค่ะ
ไม่เพียงพอครับผม
อืมก็คือเป็นการสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้อ๋อแล้วทำไมถึงเป็นสนิมเป็นน้ำที่เป็นลักษณะน้ำสนิมล่ะคะผอ
ครับ ก็ก็โดยโดยแผนที่ทางธรณีวิทยาเนี่ย พื้นที่บริเวณนั้นจะเป็นโซนที่เป็นสนิมครับในในความลึกประมาณหกสิบเมตรเนี่ยถึงร้อยเมตรเนี่ย
อืม ค่ะอ๋อเป็นลักษณะกายภาพของพื้นที่เขาอยู่แล้ว โอ้ยอย่างนี้ก็ลำบากเลย
ใช่ครับ
<laughs> ใช้น้ำแล้วแล้วนอกจากน้ำบาดาลแล้วเรื่องของน้ำฟ้าน้ำฝนล่ะคะ
ใช่
ใช้ตัวนี้เป็นหลักด้วยหรือเปล่าคะ
น้ำฟ้าน้ำฝนเขาเขาก็มันมีที่เก็บอาจจะไม่เพียงพอไม่ไม่ไม่ได้เพียงพอใช้ทั้งปีครับ
อืม ค่ะก็คือมีมีใช้บ้างแต่ทั้งหมดนี้ก็คือไม่พอใช้แล้วอย่างนี้เรื่องของผลผลิตที่ล่ะคะเวลามันมีน้ำน้อยๆแบบนี้ชาวบ้านเขา
ครับ
ปลูกอะไรแล้วได้ผลผลิตกันหรือเปล่าคะเนี่ย
บริเวณ ตำบลลำสินเนี่ยก็ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะชาวบ้านก็ปลูกสวนยางพารา
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นผลไม้นะเพราะฉะนั้นปยางพาราเนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้เป็นพืชพันธุ์ที่ใช้น้ำเยอะแต่ว่าที่ที่เขาขาดแคลนก็คือน้ำในการอุปโภคบริโภคครับ
อืม ค่ะค่ะอ๋อก็จะขาดน้ำในการอุปโภคบริโภคแล้วแหล่งน้ำหรือว่าน้ำต้นทุนเก็บกักใหญ่ๆเนี่ยมีอยู่บ้างไหมคะแต่เดิม
ครับ แต่เดิมอ่ะมันมันมันในพื้นที่ในในที่ขาดแคลนก็คือหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่หมู่เก้าเนี่ย มันอยู่ไกลจากแหล่งน้ำซึ่งเป็นน้ำตกประมาณสิบกว่ากิโลครับ
อ๋อ ระ
เพราะมันก็ก็
ค่ะ
เนี่ยน้ำไปใช้เขาไม่สะดวก
อืมมีน้ำตกอะไรคะที่นั่น
ตรงนั้นจะมี น้ำตกโตนปลายทองครับแต่ตรงนั้นน้ำตกโตนปลายทองที่ที่ทางเทศบาลก็นำน้ำไปใช้ ที่ทำระบบประปาไว้ให้และให้ไปไปไปส่งเสริมตามศักยภาพของท้องถิ่นที่มีก็คือหมู่ห้าเจ็ดหมู่แปดหมู่สามครับที่ที่ที่เขาสามารถดูแลได้
ค่ะ ค่ะ อื
แต่พอไกลออกไปเนี่ย
ม
ค่าใช้จ่ายในการวางวางท่อระบบน้ำค่าใช้จ่ายมันสูงเขาก็เลยไม่สามารถดูแลราษฎรหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่ได้ครับ
ค่ะ อืม ก็มีแค่บางส่วนบางหมู่บ้านเท่านั้นเองที่จะมีโอกาสได้ใช้น้ำจากน้ำตกโตนแพรทองที่เหลือก็คือสูบน้ำบาดาลที่เป็นน้ำสนิมขึ้นมาใช้
ใช่ ครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ทางกรมชลประทานได้ดำเนินการช่วยเหลือยังไงบ้างคะในเบื้องต้น
ก็ก็ในเบื้องต้นเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวแถวบริเวณตำบลลำสินเนี่ยมันเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน
อืมค่ะ
นะพอ ประทานปั๊บเนี่ยเรา ไม่สามารถไปให้ความช่วยเหลือช่วยเหลือได้ครับผม
อืมอยู่นอกเขต โอ้
ครับผม
แล้วเอ่อพอชาวบ้านเขา ไม่ไม่มีน้ำที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภคมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยทราบมาว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็เลยไปขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนมาเป็นที่มาของโครงการ จัดหาน้ำอุปโภคบริโภคตำบลลำสินพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการนี้พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะประเด็นนี้ทางกรมชลประทานได้เข้ามาดำเนินการรับงานสนองพระราชดำริดำเนินการต่อเนื่องยังไงบ้างคะอยากให้ผอ.เล่าประเด็นนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็โดยโดยเบื้องต้นนะประธานชมรม รักป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัดเนี่ยได้ทำหนังสือถึงสำนักราชวังนะฮะ ขอพระราชทานแก้ไขปัญหานะครับและก็ ทางสำนักงานกปรนะครับได้มีบันทึกถึงกรมชลประทานนะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่า ราษฎรเดือดร้อนจริงตามที่ อ่า ขอพระราชทานความช่วยเหลือไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ทางกรมชลประทานก็เข้าไปตรวจสอบก็เดือดร้อนจริงแล้วพอเดือดร้อนจริงปั๊บทางกรมชลประทานก็แจ้งไปที่กปลนะ
อืม
หลังจากนั้นกปลก็ได้ลง มาดู มาดูแล้วก็ อ่าเห็นว่าเดือดร้อนจริงก็ อ่าส่งตอบหนังสือกลับไปที่สำนักราชวังนะก็ก็ได้นำเรียนพระองค์ท่าน นะพระองค์ท่านก็เลยรับเป็นโครงการพระราชดำริ นี่ตรวจสอบความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ ใช้เวลาตรงนี้นานไหมคะผอ.ในเรื่องของการ
โอโอนหลาย ครับถวายทำหนังสือไปเนี่ยปีห้าแปดนะครับรับเป็นพระเนี่ย
ค่ะ
ปีหกศูนย์ครับก็สามสามปีสองสามปีนะ
ค่ะก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะพอทีนี้หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการนี้ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วทางกรมชลประทานได้ดำเนินการต่อยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ก็หลังจากที่พระองค์ท่านได้รับเป็นโครงการพระราชดำรินะทางกรมชลประทานก็ ได้เข้าไป ตรวจสอบแหล่งน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ให้รับฟังปัญหาเพื่อให้แนวทางในการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งซึ่งพอพอพอเราเข้าไปเนี่ยเราก็ไปพิจารณาว่าแหล่งน้ำที่มันอุดมสมบูรณ์ก็คือตามที่เล่าให้ฟังก็คือน้ำตกโตนไทรทองนะครับพอตรงนั้นมีแหล่งน้ำปั๊บเนี่ยกรมชลประทานก็มาพิจารณาสำรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกแบบนะครับแล้วก็ออกแบบเสร็จก็เอาไปให้ทำแบบพิจารณ์กับ ราษฎรที่ผู้มีผลกระทบนะแล้วก็ผู้ที่ใช้น้ำนะครับว่าแนวทางในการแก้ไขอย่างนี้เรามีน้ำอย่างนี้เราจะวางท่อให้อย่างนี้
อืม ค่ะ
นะชาวบ้านโอเคไหมแนวท่อไปทางนี้ชาวบ้านก็โอเค พอชาวบ้านโอเคปั๊บเราก็เลยดำเนินการขอสนับสนุนโครงการครับผม
ค่ะก็คือไม่ใช่ว่าพอได้รับว่าเป็นโครงการลงมาในพื้นที่แล้วก็คือทำเลยเราต้องมีการพูดคุยสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านในท้องที่ก่อนด้วย
ใช่ครับ
อืมค่ะและตรงนี้พอบอกว่ามีโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริลงมาในพื้นที่ชาวบ้านเขาว่ายังไงกันบ้างคะผอ.
เขาเขาก็ดีใจนะแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ที่พระองค์ท่านได้ อ่าได้พระราชทานความช่วยเหลือมาครับผม
ค่ะ เพราะว่าก็รอมาตั้งนานแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการมี ที่เก็บน้ำมีที่จะเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคแล้วลักษณะของโครงการนี้ล่ะคะเรื่องของรูปแบบทำเป็นตัวอ่างทำเป็นถังพักน้ำทำเป็นแบบไหนยังไงคะผอ.
ก็ก็ลักษณะโครงการก็คือ เราก็วางท่อวางท่อมาจากด้านด้านเหนือน้ำตกนะฮะ
ค่ะ
วางท่ออ่า ความยาวประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับวางวาง ความยาวสิบห้ากิโลเมตรท่อประมาณสามสิบเซนในขนาดก็ไล่ไปนะสามสิบเซนยี่สิบห้าเซนยี่สิบเซนไล่ไล่ไปเรื่อยตาม
อืม
ต้นพอพอต้นน้ำต้องขนาดใหญ่หน่อยนึงพอปลายเริ่มใช้น้ำน้ำเหลือน้อยเลยก็เริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับโดย้
โอ
อ่าสร้างอ่า มีพอมีท่อแล้วก็มี ระบบกรองน้ำนะครับระบบกรองน้ำยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ถังเก็บน้ำขนาดห้าร้อยลูกบาศก์เมตร หนึ่งจุดที่ที่ข้างต้นนะครับแล้วก็ถังเก็บน้ำห้าสิบลูกบาศก์เมตรอ่าพร้อมจุดจ่ายน้ำจำนวน
ค่ะ
สี่จุดครับผม
อืม ก็คือต้องมีเรื่องของการวางท่อท่อนี่วางเพื่อจะมาไว้ถึงถังพักใช่ไหมคะถังเก็บน้ำ ถังใหญ่
ท่อ ถังพักที่เป็นน้ำสำรองที่ที่อยู่ด้านเหนือน้ำก็คือในกรณีที่ว่า เกิดน้ำไม่พอจริงๆอันนี้เป็นเป็นระบบสำรอง
อ่า ค่ะอืม
เพราะว่าการใช้น้ำของของของคนนี่ก็คือจะใช้น้ำกลางวันแล้วก็ กลางคืนแต่พอสักหลังเที่ยงคืนเขา น้ำแล้ว
ค่ะ
ผมไม่ใช้แล้วน้ำที่ยังไหลอยู่ก็จะสามารถมาเติมในถังเก็บน้ำห้าร้อยลูกบาศก์ลูกบาศก์เมตรได้ครับผมื
อ มก็คือมีถังพักสำรองไว้
ครับเพื่อความมั่นคง
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้เอ่อเรื่องของน้ำที่มาจากน้ำตกนี่คือมันมันจะมีช่วงระยะเวลาที่แห้งไปไหมคะผอ.อย่างเช่นหน้าแล้งน้ำมันจะน้อยลงไปหรือเปล่าคะ
มัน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 อ่ะโดยโดยพื้นที่รับน้ำมันสิบแปดตารางกิโลเมตรเนี่ยมันอ่ะ มันมันมันพอครับแต่ว่าเรา เผื่อวิกฤตจริงๆเผื่อเกิดปีไหนผลทิ้งช่วงมากๆนะฮะมันมันจะได้แก้ปัญหาปัญหาให้เขาไหนๆก็เข้าไปแก้แล้วก็แก้ให้มีความยืนแล้วก็มั่นคงครับ
ค่ะ อืมค่ะในส่วนนี้ลักษณะโครงการที่เป็นถังเก็บน้ำแบบนี้สามารถส่งน้ำกระจายความสุขไปยังพื้นที่หมู่บ้านนี้ได้ครบทุกหมู่บ้านเลยไหมคะนอกจากเอ่อ ก่อนหน้านี้คือหมู่บ้านที่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่หมู่เก้าเขาไม่ได้รับน้ำตอนนี้ก็คือได้ครบหมดแล้ว
ก็ก็คืออ่าอ่าหลังจากที่เราก่อสร้างแล้วนะครับ ในหมู่หนึ่งกับหมู่สองนี่ทางเทศบาลเขาก็มาทำระบบกระจายน้ำขึ้นหอถังสูงนะฮะทำให้อ่า เทศบาล
ค่ะ
ทำทำร้อยนะแล้วก็ ในหมู่ หมู่หมู่สี่เนี่ยก็เป็นระบบกระจายน้ำของเรานะไม่ไม่ ไม่ส่งไม่ไม่ต้องส่งขึ้นครับ
อื
แล้วก็ในหมู่เก้าเนี่ยเทศบาลก็มีแผนที่จะทำต่อไปครับผมเราทำระบบหลักให้แล้วก็ระบบกระจายน้ำมา
ม
เล็กๆเพราะว่าพอเราก่อสร้างแล้วเนี่ย ในการบริหารจัดการน้ำเราจะให้ทางท้องถิ่นบางทีซ่อมแซมเล็กน้อยท่อรั่วเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ให้เทศบาลก็ไปเป็นคนดูแลครับผมแต่ทรัพย์สินยังเป็นของกรมชลประทานครับผม
อืมก็เหมือนกับให้ประชาชนให้ในพื้นที่คนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาในการบริหารจัดการไปด้วย
ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วหลังจากที่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะมีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเป็นรูปธรรมขนาดไหนยังไงบ้างคะผอ.
ก็ก็เท่าที่ ผมเข้าไปสัมผัสราษฎรในพื้นที่แล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกรานะที่ทาง ท่านองค์มนตรีท่านองค์ กัมปนาทลุดดิกนะครับแล้วก็ท่านองค์เฉลิมชัย
ค่ะ
สิทธิศักดิ์นะครับท่านได้มา ติดตามการปฏิบัติงานนะครับท่านราษฎรก็มา ให้การต้อนรับแล้วก็มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็มาต้อนรับ ก็ก็ทุกคนอ่าก็ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำนะเพราะว่าหลังจากที่เรา ก่อตั้งเสร็จแล้วเราก็ตั้งกลุ่มบริหารจัดการบริหารจัดการน้ำขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อบริหารจัดการน้ำในการใช้น้ำแบ่งปันกันใช้น้ำจะได้ใช้น้ำอย่างประหยัดและก็ ช่วยกันดูนะครับก็ก็ได้มีการกล่าวรายงานพระองค์ท่านก็ทุกคนมีความสุขแล้วก็ดีใจครับผม
<laughs> มีความสุขเพราะว่าน้ำมันกระจายไปถึงทุกหมู่บ้านเลยแต่ทีนี้พอน้ำเนี่ยค่ะส่งถึงสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของราษฎรตอนนี้เขามีรายงานกลับกันมาบ้างไหมคะผอ.ในเรื่องของการนำน้ำไปใช้ว่ามีการบริหารจัดการนำน้ำไปใช้ในกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็หลักๆนะครับเพราะว่าที่เขาขาดแคลนน้ำนี่ก็คือเขาเขาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ใช้ในในครัวเรือนนะอาจจะมีบ้างที่ปลูกผักข้างบ้านนะครับเพื่อรดน้ำต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะเพราะถ้าเขาเอาไปใช้ในการรดน้ำสวนเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงน้ำก็ไม่พอครับเพราะนี่เราเราระบบท่อเราทำเพื่อการอุปโภคบริโภคซึ่งราษฎร
อืม ค่ะ
ที่ใช้น้ำเขาก็เข้าใจครับผม
อืมส่วนในเรื่องของการทำเกษตรกรรมก็จะเป็นน้ำอีกส่วนหนึ่งไปเลยแยกกัน
ตรงนั้นมันจะเป็นพื้นที่เชิงภูเขาพอพื้นที่เชิงภูเขาเนี่ยพืชพืชผลที่เขาปลูกจะเป็นไม้ยืนต้นนะจะจะเป็นผลไม้เป็นเป็นเป็นยางพารากับผลไม้ซึ่งซึ่ง
ค่ะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำมากใช่ไหมคะ
อ่า ไม่ต้องใช้น้ำเยอะตรงนี้ครับผม
อืม อืมก็ไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่พอมีแหล่งน้ำใช้อุปโภคบริโภคแล้วชาวบ้านที่ผอ.บอกว่าเขาต้องมีการจัดการมีการร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำอย่างนี้เขาต้องมีการประชุมกลุ่มหรือว่าทางกรมชลประทานเองต้องนัดไหมคะว่าทุกเจ็ดวันสิบห้าวันเรามาประชุมกันมา
ครับ
พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาอะไรแบบนี้ต้องมีไหมคะ
อ่าก็ก็ใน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 การบริหารจัดการน้ำเนี่ยกรมชลประทานนะก็ได้ตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำลำสินนะฮะพอเราพอเราตั้งกลุ่มเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะเข้าไป แนะนำเข้าไปสอนเข้าไปบอกนะ
ค่ะ
วิธีการการ ใช้งานใช้น้ำจากโครงการนี้ว่าใช้ยังไงใช้เท่าไหร่ใช้อย่างประหยัดเพียงพอนะเพราะว่าน้ำที่ที่เราทำของโครงการนี้เนี่ยเราน้ำที่ส่งไปให้เนี่ยเราไม่ได้ เนื่องจากปริมาณน้ำมันพอเราสามารถไปช่วยเหลือ
ค่ะ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์
โอ
ได้ด้ว้ยครับเป็นเป็นน้ำ
ค่ะ
สำรองในฤดูแล้งถ้าที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลขาดน้ำเนี่ยเขาก็สามารถเอาน้ำจากเราไปเติมในถังสูงก็ได้นะครับแล้วก็ได้ที่ว่าการอำเภอศรีนครินทร์ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
โครงการนี้ ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยแต่หลักๆก็คือราษฎรที่ในพื้นที่ก่อน ทีนี้เขาก็พอเราให้คำแนะนำเราเราให้คำมา
ค่ะ
อ่าเป็นที่ปรึกษาเพราะเพราะเราเราตั้งกลุ่มแล้วเนี่ยเราเราให้ให้ก็คุยกันแต่เราจะเป็นที่ปรึกษาพอมีปัญหาตรงไหนก็ไม่เข้าใจเราจะคอยให้คำแนะนำและที่เป็นที่ปรึกษาให้ครับ
ค่ะ เป็นพี่เลี้ยง อืมก็ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลให้
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วโอ้โหอย่างนี้น้ำสำรองนี่สามารถส่งให้โรงพยาบาลได้ด้วยส่งให้อำเภอได้ด้วยแสดงว่าต้องมีน้ำเหลือเพียงพอสำหรับการใช้งานอย่างแน่นอนทีนี้เอ่อ
ครับน้ำดีกับโชคดีว่าพื้นที่แต่นั้นมันมีน้ำตกอยู่ต้นน้ำและแต่เขาบรรทัดน้ำมันดีครับผม
อ๋อน้ำตกโตโตนแพรทอง
เติมไปของครับผม
ค่ะเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยไหมคะผอ ตรงนี้
ด้วยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับ
อื ม อ๋อเป็นที่ท่องเที่ยวของทาง อำเภอด้วยอำเภอศรีนครินทร์นะคะแล้วถ้าถ้าตอนนี้ค่ะถ้าพูดถึงให้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างก่อนที่จะมีโครงการกับหลังที่มีโครงการโครงการนี้แล้วเสร็จแล้วใช้ได้
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีไหนนะคะผอ
โครงการนี้หลังจากที่พระองค์ท่านรับเป็นโครงการพระราชดำริแล้วก็ ในเบื้องต้นนะครับในปี หกสามเนี่ยกรมชลประทานได้สนับสนุนงบไปก้อนหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้ทำให้ให้ให้ประมาณสองกิโล นะฮะแล้วก็พอปีหกสี่เนี่ยก็ได้รับงบประมาณจากสำนักงานกปรซึ่งเป็นงบเป็นเป็นงบกลางแล้วก็มาอีกก้อนหนึ่งก็สามการแล้วเสร็จ
ค่ะ
ในปีหกสี่ครับผม
อืมหลังจากนั้นชาวบ้านก็มี น้ำใช้มาโดยตลอดเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยไหมคะ
ชัดเจนเลยครับชัดเจนเลยเพราะว่าจากที่เขา ไม่มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคล้างถ้วยล้างจานอาบน้ำอาบท่า พอมีโครงการนี้นี่ก็ก็ก็ สะดวกสะดวกขึ้นมากครับผม
อืมค่ะก็แสดงว่าผอ.เนี่ยติดตามแล้วก็เห็นมาตั้งแต่แรกเลยว่ามันแตกต่างทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการทำงานอย่างเช่นผอ.เนี่ยค่ะได้ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำงานสนองพระราชดำริด้วยในเรื่องของแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดพัทลุงตรงนี้อยากให้ผอ.
ได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้สนองงานพระองค์ท่านแล้วก็ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ครับก็ ผมว่านะเป็น เป็นความโชคดีของผมนะครับ ที่ได้มีโอกาสรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะ อ่าไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับและเราได้ดูแลโครงการเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในจังหวัดพัทลุงเนี่ยเรามีโครงการพระราชดำริทั้งหมดเนี่ย สามสิบสามโครงการครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็ตรงนี้อ่านอกจากโครงการบ้านลำสินแล้วเนี่ย โครงการอื่นที่ มีศักยภาพนะหลังจากที่เราก่อสร้างมาแล้วนะครับ ในสมัยสิบ สิบห้าปีที่ผ่านมานะฮะ โครงการไหนที่มีความชำรุดแล้วก็ เข้าไปซ่อมแซมนะฮะเพื่อสืบสานงานของพระองค์ท่านไว้ โครงการไหนที่ มีศักยภาพเหลือดูแล้วสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ สามารถขยายพื้นที่ ช่วยให้ราษฎรได้ได้ มีความสะดวกในการใช้น้ำมากขึ้นในอย่างปีประมาณสองห้าหกห้าเนี่ย ก็มีโครงการฝายบ้าน น้ำตกฟ้าลั่นนะครับก็ก็มีท่อรถทางโครงการชลประทานพัทลุงก็ได้ไปซ่อมแซมให้ประมาณสองกิโลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากโครงการนี้เราดูแล้วหลังจากที่ราษฎรใช้น้ำมาแล้วเนี่ย น้ำยังมีเหลือพอจะช่วยเหลือ ราษฎรที่อยู่ข้างเคียงได้ ก็เลยได้ ขอสนับสนุนประมาณมาในคราวเดียวกันก็ขยายความยาวท่อส่งน้ำไปอีก ประมาณ กิโลห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็ สามารถช่วยเหลือราษฎรได้ประมาณอีกประมาณสามร้อยครัวเรือนครับผม
ค่ะอืมอันนั้นก็เป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงสำหรับโครงการที่มีความชำรุดทรุดโทรมให้มันสามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ค่ะก็เอ่อโอ้ผอ.ก็ได้ทำงานตรงนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในเรื่องของงานสนองพระราชดำริ
ครับผม
<laughs> ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะผอ.
ครับผมเช่นกันครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังค่ะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์สำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ